เราสามารถจะบังคับให้มัน4 เดือนออกลูกได้นี่
นี่ผมถ่าย
เดี๋ยวอะไรผมจะชี้มือด้วยต้องถ่ายผมไปด้วย
เดี๋ยวถ่ายแล้วต้องผมทำเว็บไซต์อยู่นี่ไงจะเอาเรื่องลุงไปลงเนี่ย
อ๋อ จะมาหา ลงคุณเว็บไซต์ผมไปลงเฟซบุ๊ก
ไม่ลงเว็บไซต์เลยเดี๋ยวจะเอาไปลง
เดี๋ยว นี่4 เดือนผมให้มันออกลูกได้
4 เดือนเลย
4ไม่มีใครทำได้นะประเทศไทยบอกให้คุณรู้
คืบกว่าเลยนะลุง
เอาใช่หรือเปล่าคุณดูดิ นี่ไง ซึ่งมันเอาไปซื้อไปเอานี่เอาตัวนี้แต่ลองดูว่ามันออกไหมเอาจริงหรือเปล่า
ออก
โอเคหนึ่งตามมาดู
<laughs> น่าอยู่
ของเราต้องของจริงแต่นั้นไม่มีคือทำอะไรเราต้องทำให้มันจริงจริง
ทำไมเธอ
สอง
ของเรานะ
ถ้าเราบอกเขาได้เราต้องบอกเขา ถ้าบอกไม่ได้ก็ต้องช่วยไม่ได้เพราะว่านั่นมันเป็นเทคนิคของอะไร การค้าใช่ไหม
ครับ แล้วลุง
โอ้โห
เราลงกี่วงได้100อะครับ
บนเว็บไซต์ดูในเว็บไซต์ดรสามารถของกำแพงแสน ดรบอกว่าอะไรบอกว่า คุณจะทำมะนาวเนี่ยนะ
อ๋ออาจารย์ระวีป่ะครับ
คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่า
ใช่ไหม
มันออกลูกแล้วไอ้มันออกลูกแล้วมันจะไม่ออกดอกอีกให้คุณปิดลูกทิ้งนะ ถูกไหม
ครับใช่ครับ
คุณมาดูตรงนี้มาถ่ายรูปผมอีกนี่ดูว่ามันจริงแค่ไหน
อ๋อสวัสดีครับ
ไปบอกดรสามารถแล้วว่าดรแท้ทำสำเร็จแล้ว นี่
อ่ะส้มเขียวหวาน
จริงหรือเปล่า ผมตัดไปแล้วนี่ตรงนี้5 ลูกตรงนี้แล้วนี่รุ่นที่1กินแล้วนี่รุ่นที่2รุ่นที่3เป็นรุ่นที่4จริงไหม
แล้วก็คือออก
ไม่ดรสามารถเสร็จผมจะชี้ ผมจะชี้ไปดูนี่
เออ
แล้วถ่ายรูป
นี่ อ๋อ
จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้คือมันคือมันออกในกิ่งเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ที่มีลูกติดอยู่ด้วย
ที่ผมทำไมถึงต้องเรียกคุณเพราะว่า คุณรู้ว่ามันหนาวถ้าไม่บำรุงนะมันก็เป็นอย่างผมมันไม่เป็นอย่างคุณ
อืม
เพราะว่าคุณต้องกินดีจริงไหม
ใช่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 
อ้าวเอาดูต่อไปแล้วดูสัตว์ไป
โอ้
ของเราจริงๆตอนนั้นไม่มีล้อเล่นนี่ตอนนี้นี่
นี่เก็บขายหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนว่าทำไมถึงไม่ดี เพราะว่าเราตอนนี้คนที่มันฉีดยาให้เราควบคุมมันวงจรมันไม่ได้
ดีนี่สวย อ๋อมีให้คนเข้ามาฉีดใช่ไหม
ต้องฉีดไม่ฉีดไม่ได้มันจะรบกวนเราคุณดูมันจะตายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปอีกคุณดูถัดไปก่อน
อืม
คุณดูต้นโน้น ถ้ามากินอาหารดีๆมันก็เป็นคุณ ไม่ใช่ล้อเล่น นี่ก็ดูครับผม
อืม ลูกใหญ่นะครับมาเริ่มเลยนี่ของ
กินอาหารดีๆมันก็เป็นอย่างคุณถ้าไม่ดีก็เป็นอย่างผม
อ๋อ กินดีแต่มีอุบัติเหตุหรอกไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เล่าให้ฟังว่านี่คุณเห็นไหม
ยิงปืนแม่น
ออก
นี่พันธุ์ของลุงเบิร์กใช่ไหม
ฮะ
ลุงเบิร์กป่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
พันธุ์ลุงเบิร์กใช่ไหมของลุงเบิร์กใช่ไหม ของลุงเบิร์กป่ะลุงจำรัดอ่ะ
อ๋อใช่ อันเหนือว่ามันไม่มีทางแล้วมันหมดสิทธิ์
อืม
คุณดูนี่ผม
อ๋อ นี่อบตมาดูยัง
นี่มาปลูกเมื่อกี้คุณพูดอยู่กำลังทำอยู่
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยอย่าเพิ่งปลูกอย่าเพิ่งปลูกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูป
นี่แล้วที่ผมสอนคุณไป
ลุงบ้างบอกบ้านโป่ง
ผมว่านั่นผมบอกไว้แล้วว่าทำไมผมถึงเรียกคุณของคุณเพราะว่าผมต้องการมีเพื่อนผมไม่ต้องการอะไรจากคุณผมบอกเพราะผมมีความรู้อย่างนี้ผมก็เล่าให้คุณฟังว่าผมทำอย่างนี้จริงไหม
ผมไม่ได้ทำในวงแล้วผมปลูกลงดินแล้ว
เราสองคนแก่ๆแล้วทำตามที่เราทำได้
ครับ
ได้กันไหนเอาแค่นั้น อย่าไปสนใจมันมาก
อืม แล้วนี่เก็บขายไปกี่รุ่นแล้วเนี่ย
แต่ว่าผมพูดกับคุณต้องจริงนะนั้นถูกไหม
ครับ
นี่เล่าให้คุณฟังนี่เล่าให้เขาฟังแล้วว่า คือจะให้เขาดูว่า
ว้าลูกใหญ่ด้วย บักเอฟ
เว็บไซต์มันจะบอกว่าถ้าคุณ มีลูกอยู่ก็ต้องเด็ดทิ้งไม่งั้นมันจะไม่ออกดอก ผมจะฝืนกับมันว่ามันจริงไหม